Three, two, one.
สิ่งแรกจะมาแนะนำในการบรรยายวันนี้ คือ ปากกา คือปากกา แนะนำให้ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะครับใช้ปากกาลูกลื่น ห้ามใช้แบบนั้น ปากกายี่ห้ออะไรก็ได้ที่ต้องแข็งแรงและเป็นลูกลื่น สำหรับเวลาท่านโดนล็อกคอท่านจะได้แทง แขนเพื่อให้เขาปล่อย และท่านมาร์คเป้าหมายให้แทงเบ้าตา เพื่อเอาชีวิตรอดหรืออยากโดนข่มขืน เอาผมจะเล่าให้ฟังนะ ยายเนี่ย แกหิ้วตะกร้าเอาผักไปขายใช่ไหมเสร็จแล้วโจรปล้นรถเมล์ฮะ โจรปล้นรถเมล์มันขึ้นประตูหน้าเลย หยุดผู้ชายฆ่าไม่ให้หมดผู้หญิงข่มขืนรายตัว ไอเด็กท้ายรถเนี่ยมันก็หวังดี มันก็รีบวิ่งไปเลยไปบอกยายยายยายลงประตูหลังเลยยายถีบเปรี้ยงเด็กลงไปก่อนเลย มึงไม่ต้องเสือกปล่อยให้ขุนโจรเขาตัดสินใจเองแล้วกัน ไปเหลือฟันซี่ สองซี่สองที หนูจะทำยายเลยแต่มันก็อยู่ในสภาพที่ขัดขืนไม่ได้ ก็โดนข่มขืนไป โจรบอกจำไว้นะกูไม่ เว้นทั้งนั้นคนเฒ่าคนแก่ไปละ ยายดึงคอเสื้อโจรเข้าไว้เลยไอ้หนูยังเหลือฟันกรามอีกสี่ อาจารย์ระวังนะไม่ใช่ปากกาเนี่ย ปากกาผมแนะนำนะจะยี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นปากกาลูกลื่น ที่ท่านสามารถแทง เนื้อหมูสิบกิโลแล้ว ปึ๊กเข้าไปได้เนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งป้องกันตัวท่านไม่ว่าขึ้นเครื่องบินผมเวลาจะไปต่างประเทศผมจะใช้ปากกาเนี่ยสองด้ามเลยโดยเฉพาะดินสอยี่ห้อไพลอตที่ปลายมันแหลม แล้วท่านจะต้องเอาชีวิตรอดเวลาท่านโดนเนี่ย เขาไม่ระวังครับเบ้าตากระแทกไปเลยเต็มที่ นะฮะปุ๊กปุ๊กไม่ติดคุกแล้วครับถือว่าเป็นสุภาพสตรีที่ป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ และไม่ใช่เป็นอาวุธโดยสภาพ อย่าไปใช้ยี่ห้อมองบังดูป้องเปิดไม่เอาใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ปากกาอะไรก็ได้ของผมเนี่ยจะดีหน่อยก็คือยี่ห้อครอส สาเหตุที่ผมใช้เนี่ยเพราะมันยาว ยาวและสามารถถ้าท่านไม่ใส่เสื้อนะผมกระแทกเนี่ยปุ๊กที่หัวใจเนี่ย ถ้าไม่โดน ถ้าไม่โดนซี่โครงนะ มันเข้าไปที่หัวใจหนังคนหนากว่าหนังจิ้งจกนิดเดียว กระแทกปุ๊กเข้าไปถ้าหัวใจรั่วก็โอเคบิงโก จุดที่ท่านจะแทงนะครับ คือเบ้าตาแล้วบีบไปที่คอตัวเองเด้ทุกคนนะบีบเลย จะมีเต้นใช่ไหมตึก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 เนี่ย ถ้านักรบนักฆ่า เขาเอาสะกิดตรงเนี้ยมีดนิดเดียวสะกิดตรงเนี้ย กึดเข้าไปเส้นเลือดแดงใหญ่ที่จะไปเลี้ยงสมองขาดตายแน่นอน เขาถึงห้ามเอากรรไกรตัดเล็บขึ้นบนเครื่องบินไง ถ้าผมเนี่ยมีมีดแม้อันนิดเดียวเนี่ยติดอยู่ในมือเนี่ยสบายเลย ผมสะกิดกึดตรงเนี้ยก็ไปแล้วไม่ต้องไปนั่นนะครับแต่สิ่งที่เขายังไม่ห้ามถ้าผมเป็น security ของสัตว์สายการบินผมจะห้ามเอาปากกาไปด้วย เพราะเนี่ย มันสามารถฆ่าคนได้ถ้าเขาห้ามปากกาก็เอาดินสอดินสอที่เขาแจกนะฮะ เสี้ยมปลายแหลมๆนะนะพกไปแล้วมีประโยชน์ถามว่าผมเป็นคนร้ายผมก็ดูละ ใช้รถเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยดูเดินเหล่ตามไปพอจะซื้อของอะไรเนี่ยจะต้องมีกระเป๋าเป็นแผงใช่ไหม กระเป๋าเป็นแผงเปิดพับ มีบัตรแหมบัตรทองเรียงหกใบเลยคือโชว์ความสาวขึ้นไง นะ ผมก็เดินตามไป พอขึ้นรถปุ๊บเนี่ยผมก็มีดจี้ อย่าร้อง ไปผมต้องการเงิน ไปโรงแรมพอไปถึงโรงแรมก็ปื๊บรหัสอะไร มัดเข้าไว้ก่อนปิดปากผ้าเทปปิดปาก มัดเข้าไว้ก่อน ถ้าเกิดผมกดรหัสไม่ออกเนี่ย มึงตายนะ ก็ต้องบอกรหัสดีเสียเงินก็ไม่เป็นไรอะ ไปกดใบละแสนห้าแสนห้าแสนห้าพวกนี้จะต้องมีหกใบเลยนี่เรื่องเกิดขึ้นจริงนะครับที่ห้างแห่งหนึ่ง แถวย่านลาดพร้าว ทั้งหมดห้าบัตรเป็นเงินเท่าไหร่แล้วสามแสนหกแสนเจ็ดแสนห้าเสียไปแล้ว มันต้องข่มขืน หนึ่งครั้ง เพื่อให้ไม่กล้าไปแจ้งความนะ ถ้าโดนเอาเงินไปเฉยๆเดี๋ยวก็ไปแจ้งความว่า เอ้ย โดนเขาล็อกไปอะไรไปอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปแนะนำห้างว่า คุณจัดชั้นหนึ่งเลยนะไว้สำหรับผู้หญิง คือชั้นนี้ห้าม ถ้าผู้ ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยจะมีชั้นหนึ่งเลยสำหรับผู้หญิง นะครับอันตรายมากอันตรายรอบตัวเลยเป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วอย่าไปคิดว่าคนแก่จะรอดนะ ไม่ไม่รอดเนี่ยอาจารย์นี่ยังสวยอยู่เลย ที่สมุทรสงครามเนี่ยมันข่มขืนเฉพาะคนแก่อย่างเดียวเลย เจ็ดสิบแปดสิบหกสิบที่ว่าตอนนี้ยังเป็นคดีดังและจับไม่ได้ยังจับไม่ได้นะฮะยังจับไม่ได้ แต่นี้ท่านไม่มีความรู้เกี่ยวกับ อาวุธที่จะต่อสู้มันร้องว้ายไว้ว้ายอย่างเดียวเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ถือตลอดเลยถือไปเถอะนอกจากกระเป๋ายี่ห้อดีๆแล้วถือปากกาไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันไม่น่าเกลียดฮะเขาคิดว่าเราจะจดอะไรแต่ถ้ามาเนี่ยปุ๊กไปก่อนเลย ปุ๊กไปก่อนเลย นะครับปุ๊กไปก่อนเลยไม่ผิดกฎหมายนะฮะไม่ผิดกฎหมาย